Wave หนึ่งร้อยสิบ i นะครับ สตาร์ทมือไม่ติดนะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ สตาร์ทมือไม่ติดนะครับ อยู่ๆก็ไม่ติดเฉยๆนะฮะ เปิดกุญแจ แตรดัง ไฟเลี้ยวติดนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ ตัวนี้แกะมาดูแล้วนะครับ ลองดูแล้วนะครับ มีไฟขึ้นมานะฮะ ฟิวก็ไม่มีขาดอยู่แล้ว เดี๋ยวจะลองเช็คดูไดนะครับ ลองมาเช็คดูนะครับว่ามันเป็นไงนะครับ อะไรมันจะเสียง่ายปานนั้น หนึ่งหมื่นนะครับ แปดพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า กิโลนะฮะ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับคันนี้ ถ้าไดเสียก็โอ้โห แสดงว่า คักขนาดนะครับ รถไม่ค่อยได้วิ่งเท่าไหร่นะครับ สามปีนะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ออกตอนปลายปี ยี่สิบสอง นะครับ ไหน เอาแบตมาพรุดอยู่ดิคิดไปเอาแบตใหม่มาลองดู วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ ที่หนึ่ง เดือนเก้านะครับ ก็ สองห้าหกแปดนะครับ แป๊บๆนะครับ ก็จะสิ้นปีนะฮะ ช่วงนี้นะครับ ก็ภาวะสงครามนะครับ ก็เฝ้าระวังกันนะครับ ชาวบ้านนะครับ ก็นอน ไม่ค่อยอิ่มกันนะครับ ระแวงกันไปทั่ว เอาลองดู ครับ อันนี้เหมือนกับมันล้าๆนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน นี่ พอ อ่ะ ลองดู อ้าวฮึร อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็ เป็นไปตามความคาดหมายนะครับ รถปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปลายปี ยี่สิบสอง นะครับ ก็ถือว่าประมาณ สาม ปีนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า กิโลนะครับ ไดสตาร์ทไปบ้านเก่าแล้วนะฮะ ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ บางคันนะครับก็ใช้จน เก่านะครับ บางคันนะครับปุ๊บปั๊บก็เสียนะครับ สิ่งที่แน่นอนคือสิ่งที่ไม่แน่นอน สิ่งที่ไม่แน่นอนคือสิ่งที่แน่นอนนะครับไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนนะครับ อ้าวเสร็จแล้วเด้อ นี่นะครับ ไดสตาร์ทเสียเฉยนะครับ ของเก่านะครับเก็บไว้เจ้าของดูนะฮะ